นักวิชาการพัฒนาชุมชนวิชาการกลางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนากลาง
โครงการหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา หมู่บ้านภูดินทอง ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสาม ตำบลกุดดินจี่ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นหมู่บ้านที่อยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาลตำบลนาหนองทุ่ม จำนวนครัวเรือนทั้งหมดมี สองร้อยสามสิบสาม ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบสาม คน แบ่งเป็นชาย สี่ร้อยหกสิบเอ็ด และหญิง สี่ร้อยหกสิบสอง คน ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ปลูกอ้อย ปลูกข้าว ปลูกมันสำปะหลัง เป็นต้น หมู่บ้านยั่งยืนบ้านภูดินทอง เป็นหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง โดยมีนายสมคิดพันสะอาดเป็นผู้ใหญ่บ้าน และมีคณะกรรมการคุ้มไว้ดูแลประชาชนภายในหมู่บ้าน แบ่งเป็น สิบสาม คุ้ม บ้านเรือนอาศัยอยู่เนินภูเขา และมีที่ราบลุ่มไว้ทำการเกษตร มีวัดหนึ่งแห่ง สำนักสงฆ์สามแห่ง มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนึ่งแห่ง มีบ่อน้ำประปาสามบ่อ มีแหล่งน้ำไว้ทำการเกษตร บ้านเรือนจึงมีความมั่นคงแข็งแรง บ้านภูดินทองมีการปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ ตามโครงการของอำเภอนากลาง บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง หมู่บ้านภูดินทองมีการจัดการถังขยะเปียกลดโลกร้อน มีกองทุนธนาคารขยะ เป็นหมู่บ้านที่มีความสะอาด มีแหล่งน้ำ กินน้ำใช้ที่เพียงพอ และเป็นหมู่บ้านที่มีความสามัคคี ประชาชนส่วนใหญ่มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน ในหมู่บ้านมีวัฒนธรรมตาม ฮีตสิบสองคองสิบสี่ ชอบทำบุญฟังธรรม และเป็นหมู่บ้านที่มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นหมู่บ้านที่มีกองทุนแม่ของแผ่นดิน ด้านความมั่นคงปลอดภัย หมู่บ้านภูดินทอง เป็นหมู่บ้านชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ไฟฟ้าส่องสว่างเพียงพอ ถนนหนทางไปมาสะดวก มีการเข้าเวรยามรักษาความปลอดภัยโดยชุด อปพร และชุดชรบ เป็นประจำ หมู่บ้านภูดินทองได้รับการดูแลจากส่วนราชการเป็นอย่างดี มีทรัพยากรป่าไม้ และให้ความร่วมมือต่อส่วนงานราชการในการพัฒนาหมู่บ้านของตนเอง เป็นหมู่บ้านเข้มแข็งที่พึ่งพาตนเองได้ และพึ่งพาซึ่งกันและกันได้ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ภูดินทองอยู่ในเขตบริการของเทศบาลตำบลนาหนองทุ่ม โดยมีร้อยตรีกวีศรีดาธรรม นายกเทศมนตรีตำบล นายสุวิทย์จันหวง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู นายเตชิตทรงบุญศาสตร์ นายอำเภอนากลาง ให้การเยี่ยมผู้ด้อยโอกาสในสังคม การประเมินหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา นำโดยนายเตชิตทรงบุญศาสตร์ นายอำเภอนากลาง และคณะกรรมการตรวจอำเภอนากลาง ท่านนายอำเภอนากลาง พร้อมคณะผู้ตรวจ ตรวจเยี่ยมผักสวนครัว บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ทุงใยแมงมุมเพื่อสืบสานประเพณีเดือนสี่ ปัน มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียน ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส หมู่บ้านภูดินทองขอขอบพระคุณมากค่ะ